คำว่านายกสำรองมาจากไหน คำว่านายกสำรองก็ย่อมมาจาก ศาลรัฐธรรมนูญได้นัดวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้ ที่จะตัดสิน ว่าคุณเศรษฐาทวีสินจะหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือไม่ กรณีที่แต่งตั้ง คุณพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ก็ลุ้นกันครับ ก็ลุ้นกันเลยว่าตกลง ศาลจะให้รอดหรือไม่รอด ถ้าไม่รอดจะเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี และคอรมอทั้งชุดก็จะต้องสิ้นสภาพ แต่ถ้าหาก ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าคุณเศรษฐาไม่ผิด ก็ยังมีคำถามต่อไปครับว่า คุณเศรษฐาผลงานของการทำงานมาหนึ่งปีนั้นเป็นที่พอใจของประชาชนหรือไม่ และปฏิกิริยาจากภายในพรรคเพื่อไทยสสจำนวนหนึ่ง ที่มองว่าคุณเศรษฐาถึงแม้จะดูขยันขันแข็งแต่ว่าผลงานไม่ปรากฏ ทำให้ ประชาชนในหลายเขตเลือกตั้งที่สสลงไปสัมผัสแล้วตั้งคำถามว่า ถ้าหากรัฐบาล ภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยไม่มีผลงานที่เด่นชัด จะทำให้การเลือกตั้งคราวหน้าสสเขตลำบาก แต่ในช่วงนี้จึงมีการเร่งให้มีการลงทะเบียน เพื่อจะแจก Digital Wallet ซึ่ง ก็ ยังไม่แน่ใจครับ ว่า วันนี้ มีการลงทะเบียนกัน สิบสี่ ล้านกว่าคนถึงตอนนี้นะครับรายงานที่เข้ามา แต่ประเด็นไม่ได้อยู่เพียงแค่ว่าลงทะเบียนกี่คน ประเด็นว่าจะแจกเมื่อไหร่ จะแจก Digital Wallet เมื่อไหร่ และแจกแล้ว มีเงินพอที่จะมาแจก สี่แสนห้าหมื่น ล้านหรือ ห้าแสน ล้านหรือไม่ แม้กระทั่งแจกแล้วก็ยังมีคำถามต่อไปว่ามันคุ้มค่าหรือไม่ และจะมีประเด็นปัญหาระหว่างทางอย่างไรว่า จะมีพายุหมุนจริง เศรษฐกิจเติบโต ตามที่ตั้งเป้าซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเป้าเท่าไหร่ด้วย เงินนั้นจะหาได้จริงหรือเปล่าและที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าต้องกู้เงินจำนวนมหาศาล จนกระทั่งจะกลายเป็น ภาระหนี้สิน หนี้สาธารณะของรัฐบาลที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีมา ทำให้งบประมาณปี หกเจ็ด และ หกแปด เป็นงบประมาณขาดดุลที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์เช่นกัน ผลงานตรงนี้แหละ ที่จะตอบโจทย์ว่าคุณเศรษฐาจะมีผลงานเพียงพอหรือเปล่า ฉะนั้นมันออกได้สองทาง ว่าถ้าหากเรื่อง Digital Wallet สามารถจะสร้างภาพได้ว่ามีผลงานพอสมควร คุณเศรษฐาหาก หลุดจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไม่ต้องตกงานเนี่ย ก็ยังต้องพิสูจน์ว่า นอกเหนือจากเรื่อง Digital Wallet ซึ่งก็เป็นเรื่องครั้งเดียว แจกไปแล้ว ถ้าหากมันไม่กระเตื้องจริง มันก็จะเจอกับคำถามใหญ่ตามมา ว่าคุณเศรษฐาเหมาะจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ ดังนั้นวันที่ สิบสี่ สิงหาจึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ แล้ววันที่ สิบสี่ สิงหาเนี่ยมันตามมาหลังวันที่ เจ็ด สิงหา ซึ่งเป็นวันที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินเรื่องจะยุบหรือไม่ยุบพรรคก้าวไกล เจ็ด สิงหาก้าวไกล สิบสี่ สิงหา เศรษฐาทวีสิน ยี่สิบสอง สิงหาเป็นวันที่ทักษิณชินวัตรจะได้รับใบบริสุทธิ์จากกรมราชทัณฑ์จะเป็นอีกจังหวะหนึ่งที่ทักษิณก็อาจจะสามารถมีบทบาทที่เปิดเผยมากขึ้นเกี่ยวกับ พรรคเพื่อไทยและการเมืองในประเทศไทย จะนำไปสู่อะไรบ้าง หลังจากที่ศาล อาญา ไม่อนุญาตให้คุณทักษิณเดินทางไปดูไบตามที่ได้ร้องขอ จะไปวันที่หนึ่งถึงสิบหกเดือนนี้แหละครับ ความจริงถ้าศาลอนุมัติเนี่ยก็จะไปตั้งแต่วันนี้ และจะกลับมาวันที่สิบหก ทั้งๆที่ว่า จากนี้จนถึง ยี่สิบสอง สิงหานั้น คุณทักษิณยังเป็นนักโทษอยู่นะครับ เป็นจึงเป็นเรื่องประหลาดจนกระทั่งถึงวันนี้ว่าวิเคราะห์ไม่ถูกว่าคุณทักษิณจะไปดูไบทำไม เหตุผลทางการที่ยื่นไปให้กับศาลคือจะไปหาหมอ ที่เคยรักษา แล้วก็ระบุอาการป่วยที่เคย ปรากฏที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น สิบสี่ เรื่องปอดก็ดี เรื่องไหล่ก็ดี เรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับลมหายใจ <coughs> เส้นทางของการเดินทางของคุณทักษิณนั้นเป็นเรื่องที่แปลกมาก ว่าทำไมต้องไปหาหมอ และมีใบรับรองแพทย์จากแพทย์ไทยด้วยว่าสมควรจะไปหาหมอที่ดูไบ ทั้งๆที่ว่า โรงพยาบาลตำรวจนั้นก็ได้ดูแลรักษาคุณทักษิณมาอย่างดีแล้ว จึงได้อนุญาตให้ออกมาจากชั้น สิบสี่ และคุณทักษิณก็มี หมอประจำตัวมากมายหลายคน ฉะนั้นจึงฟังแล้ว น่าแปลกใจ ศาลท่านก็เลยบอกว่าก็มีหมอดูแลอยู่แล้ว ไม่มีความจำเป็น ยิ่งไปกว่านั้นในคำขอจะไปดูไบนั้น ทักษิณยังบอกว่านัดหมายกับบุคคลสำคัญหลายคน เป็นเรื่องกิจกรรมส่วนตัว ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับ คนที่ยังเป็นนักโทษอยู่ คนที่จำเป็นจะต้อง ไป ขึ้นศาลหรือไป รายงานตัวต่อศาลวันที่ สิบเก้า ในคดี หนึ่งหนึ่งสอง ที่ออกมานี่คือให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะครับ ไม่ได้เป็นบุคคลที่พ้นโทษแล้วนะครับ ดังนั้นการที่อ้างว่านัดหมายกับบุคคลสำคัญด้วยกิจกรรมส่วนตัวเนี่ยมันฟังขึ้น ด้วยเหตุผลอันใดไม่สามารถจะอธิบายได้ แต่ในกรณีของ ยี่สิบสอง สิงหา ก็จึงเป็นอีกหนึ่งจังหวะจากคน การเมืองที่อาจจะเกี่ยวโยงกันกับคุณเศรษฐาทวีสินก็ได้ ดังนั้นคำว่านายกสำรองมันก็เกิดขึ้นเพราะกรณีสมมุติว่า สิบสี่ สิงหา ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่าคุณเศรษฐา มีความผิด ในประเด็นเรื่อง จริยธรรม ในประเด็นเรื่อง ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ทั้งทั้งที่รู้นั่นเป็นข้อกล่าวหาจาก สี่สิบ สวว่าคุณเศรษฐาทั้งทั้งที่รู้ว่าคุณพิชิตนั้นมีประเด็นปัญหาเรื่องซื่อสัตย์สุจริตและจริยธรรมแต่ก็ยังเสนอชื่อของคุณพิชิตไป แสดงว่าไม่ได้มีความตระหนักถึงความสำคัญของคำว่าจริยธรรม ในเอกสารที่ทาง คุณเศรษฐา ส่งไปเพื่อเป็นข้อต่อสู้ข้อกล่าวหาของ สี่สิบ สวก็ยืนยัน แต่ว่าก็น่าสนใจว่าเหตุผลที่ส่งไปนั้นเนี่ยจะฟังขึ้นหรือไม่ โดยที่คุณเศรษฐาบอกว่า มีภูมิหลังด้านนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์จำกัด เพราะว่าบริหารเอกชนมาตลอด แล้วก็อ้างว่า ทำไปด้วยความสุจริตใจ แต่ อาจจะเพราะมีประสบการณ์จำกัด จึง ทำให้เกิดการตัดสินใจทำไปเช่นนั้นแต่ขณะเดียวกันก็อ้าง ว่าใน รายงาน ของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญที่มีคุณ มีชัยฤชุพันธ์เป็นประธานนั้นเนี่ยได้พูดถึงตอนที่ร่างมาตรานี้นะครับหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่วงเล็บห้า พูดถึงเรื่องจริยธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต ของนักการเมือง ใน รายงานนั้นก็บอกว่ามีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ว่าถ้าหาก เป็นการตัดสินโดย ฝ่ายการเมืองก็อาจจะมีการกลั่นแกล้งกันประเด็นเรื่องนี้ ประเด็นว่าด้วย จริยธรรมซื่อสัตย์สุจริต ก็เลยคุยกันนะครับเป็นรายงานการประชุมแต่ว่าไม่ได้ระบุไว้ในกฎหมายมาตราใด ว่าควรจะให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้ตัดสินว่า เรื่องสุจริตซื่อสัตย์สุจริตและจริยธรรมนั้นใช่หรือไม่ใช่เข้าข่ายหรือไม่เข้าข่าย แต่ว่านั่นเป็นข้ออ้างว่าเป็นบท รายงานการ แลกเปลี่ยนสนทนาของ กรรมการร่างรัฐธรรมนูญ ไม่ได้ออกมาเป็น ข้อกฎหมายใดว่าการจะตัดสินว่านักการเมืองคนใดซื่อสัตย์สุจริตจริยธรรมหรือไม่นั้นให้ศาล รัฐธรรมนูญเป็นผู้วินิจฉัย แต่ว่าก็จะมีคนแย้งว่าการที่เป็นนายกรัฐมนตรีนั้นจะบอกว่า ภูมิหลังด้านนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ไม่เพียงพอจำกัด ประสบการณ์มีน้อย ก็อาจจะถูกตั้งคำถามว่า แล้วถ้าอย่างนั้นการเป็นนายกนั้นไม่เข้าใจไม่ตระหนักในเรื่องจริยธรรม เรื่องจริยธรรมกับเรื่อง ซื่อสัตย์สุจริตนั้นเป็นมาตรฐานปกติของผู้บริหารทุกคนไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือเป็นการเมืองก็ตาม ดังนั้นอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะตีความ ว่าคำ ต่อสู้ข้อต่อสู้ของคุณเศรษฐานั้นฟังขึ้นหรือฟังไม่ขึ้น เพราะว่าฝ่าย สี่สิบ สวนั้นอ้างว่าคุณเศรษฐาทั้งทั้งที่รู้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีการเสนอชื่อคุณพิชิตมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ได้ถอนออกไปเพราะว่ารู้ว่าคุณพิชิตมีคดีที่เคยจำคุกมาก่อนกรณีถุงขนมนี่แหละ ศาลสั่งอาจจะไม่ใช่คำพิพากษาของศาลแต่มีคำสั่งของศาล ซึ่งตอนที่จะเสนอชื่อคุณพิชิตสำนักเลขา นายกก็ได้ส่งของครม.ก็ได้ส่งข้อความคำถามไปยังกฤษฎีกาแต่ถามประเด็นที่ว่าคุณพิชิตนั้นพ้นจากการถูกลงโทษแล้วใช่หรือไม่ นี่แหละครับ ต้องสู้กันตรงนี้ว่า สี่สิบ สวบอกทั้งทั้งที่รู้ คุณเศรษฐาบอกไม่รู้ ทั้งทั้งที่ไม่รู้อะไรทำนองนั้นคือต้องแย้งกันเม็ดต่อเม็ดประเด็นต่อประเด็นกันทีเดียวข้อนี้แหละครับที่จะทำให้นำไปสู่การที่เราต้องพิจารณาต่อไปว่าคุณเศรษฐาจะมีสิทธิ์จะรอดหรือไม่รอด ก็มีสองกรณีรอดกับไม่รอดถ้าหากรอดก็คือกลับมาทำงานปกติก็จะเป็นประเด็นเรื่องผลงานประเด็นเรื่องการที่คุณเศรษฐาจะยิ่งอยู่ใต้เงาของคุณทักษิณมากขึ้นหลังพ้น ยี่สิบสอง สิงหาซึ่งก็จะเป็นเพียงแค่ เจ็ดแปด วันหลังจากคดีของคุณเศรษฐาเท่านั้นคุณทักษิณก็จะพ้นจากความเป็นนักโทษแต่ก็ยังเป็นจำเลยในคดีหนึ่งหนึ่งสองตรงนั้นก็จะทำให้ฐานะสถานภาพของคุณเศรษฐายิ่งจะอยู่ในเงาการครอบหรือที่เรียกว่าผู้นำทางด้านจิตวิญญาณซึ่งทุกวันนี้ผู้คนก็เริ่มจะเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นว่าคุณทักษิณจะแสดงบทบาททางด้านการเมืองมากขึ้นคึกคักขึ้นได้พูดถึงการกลับมาฟื้นพรรคเพื่อไทยรวมไปถึงที่คุณแพทองธารลูกสาวก็อยู่ในใต้เงาของคุณพ่อเช่นเดียวกัน จึงมีคำว่านายกสำรอง นายกสำรองในที่นี้ก็มีคนตั้งคำถามแล้วก็คุณเศรษฐาเองก็พยายามที่จะไม่ตอบซึ่งก็แน่นอนครับคุณเศรษฐาคงไม่อยู่ในฐานะที่จะตอบได้ว่าจะมีนายกสำรองมาเผื่อว่าตัวเองจะไม่รอดหรือไม่แต่ในแวดวงการเมืองก็เริ่มจะมองแล้วครับถ้าคุณเศรษฐาถูกศาลตัดสินว่ามีความผิดเกมก็จะเปลี่ยนทันทีพอเกมเปลี่ยนตรงนี้แหละครับจะบอกว่าไม่มีแผนสำรองคงเป็นไปไม่ได้ยกเว้นแต่ว่าจะรู้ล่วงหน้าว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินอย่างไรซึ่งก็ไม่มีใครควรจะรู้ล่วงหน้าเพราะว่าตามกฎกติกาก็คือตุลาการทั้งเก้าท่านนั้นจะมาประชุมกันวันนั้นวันที่สิบสี่ตอนเช้าและจะมีการปรึกษาหารือกันแลกเปลี่ยนกันแล้วก็จะมีมติกันว่าเห็นอย่างไรดังนั้นก็ไม่น่าจะมีใครรู้ว่า ทิศทางจะเป็นอย่างไร ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามกฎและกติกาอันควรจะเป็น ดังนั้นต้องมีแผนสำรอง ใครล่ะเป็นคนวางแผนสำรอง ถ้าพูดในแง่ของพรรคเพื่อไทยก็จะต้องเป็นหัวหน้าพรรคคือคุณแพทองธาร แต่คนส่วนใหญ่ก็เชื่อว่าคุณแพทองธารคงไม่ได้มีบทบาทถึงขนาดนั้น ส่วนคุณเศรษฐาเองก็คงไม่มีสิทธิ์ที่จะมาบอกว่าถ้าผมไม่อยู่ใครควรจะมาแทนผม คุณเศรษฐาก็คงจะต้องถอยไปข้างหลัง จะไปช่วยงานของพรรคเพื่อไทยอย่างไรนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าคำว่านายกสำรองจึงเกิดขึ้นมาว่า ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย อีกคนหนึ่งก็คือคุณแพทองธาร ซึ่งพร้อมหรือไม่พร้อม ถ้าไม่ใช่คุณแพทองธารจะเป็นใครอีกที่จะเป็นแคนดิเดตในพรรคร่วมรัฐบาล ก็มีชื่อคุณอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าโดยตรรกะโดยหลักการแล้วเนี่ยจะมีแคนดิเดตถ้าไม่ใช่ถ้าคุณเศรษฐาหลุดไปจะมีคุณแพทองธารจะมีคุณอนุทินและพรรคร่วมรัฐบาลจะมีใครอีกช่วง สองสาม วันนี้ก็มีข่าวคราวชื่อและความขัดแย้งในพรรคพลังประชารัฐก็เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ถูกระบุชื่อมาว่าคนรอบข้างบางคนมีความกระตือรือร้นที่อยากจะให้พลเอกประวิตรนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งหนึ่งในชีวิต ก็ทำให้เห็นความแตกแยกในพรรคพลังประชารัฐ ที่คุณสามารถเจนชัยจิตวณิชซึ่งเป็นสมาชิกพรรคและได้ประกาศออกมาว่าการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลของพลังประชารัฐนั้นต้องสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้ เป็นพรรคร่วมรัฐบาลไม่ได้เป็นพรรคที่ฟังคำสั่งจากพรรคร่วมรัฐบาล ก็เกิดความขัดแย้งระหว่างคุณสามารถที่อ้างว่าเป็นคนใกล้ชิดกับพลเอกประวิตรและก็อ้างว่าสมควรจะสนับสนุนพลเอกประวิตรให้เป็นนายกรัฐมนตรี ขณะที่ตัวแทนของพรรคพลังประชารัฐในรัฐบาลผสมแกนหลักก็คือคุณธรรมนัส คุณธรรมนัสพรหมเผ่าก็เป็นแกนนำเป็นเลขาธิการพรรคด้วย แต่ว่าระหว่างคุณธรรมนัสกับคุณสามารถกลายเป็นว่าทั้งทั้งที่อยู่พรรคเดียวกันทั้งทั้งที่ทั้งสองฝ่ายก็อ้างว่าได้รับฉันทานุมัติจากหัวหน้าพรรคคือคุณประวิตรแต่ยืนกันคนละฝั่งถึงขั้นที่มีการท้ากันถึงขั้นที่ต้องขึ้นรูปเมื่อวานนี้คุณไผ่ลิกซึ่งก็เป็นคนสำคัญที่อยู่ใกล้ชิดกับคุณธรรมนัสแล้วก็ยืนยันว่ามีสสส่วนใหญ่สี่สิบกว่าคนนั้นอยู่ภายใต้การดูแลและความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคุณธรรมนัสไม่แตกเมื่อวานนี้คุณไผ่ลิกก็ขึ้นภาพบอกว่าเนี่ยมีคุณธรรมนัสเลขาธิการพรรคอยู่นั่นคุณสันติพร้อมพัฒน์รองหัวหน้าพรรคก็อยู่สสรวมกันสามสิบเอ็ดคน บอกพี่น้องพรรคพลังประชารัฐอยู่รวมกันเป็นหนึ่งเดียว ภายหลังเกิดความขัดแย้งกับคุณสามารถ และบอกว่าพร้อม ที่จะลงชื่อเพื่อที่จะปลดสมาชิกที่ไม่ทำตามกฎและกติกา นี่แหละครับมันก็เลยกลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาว่าตกลงเกิดอะไรขึ้นภายในพรรคพลังประชารัฐ ถึงขั้นที่บอกว่าอาจจะมีการขับพลังประชารัฐพ้นจากพรรคร่วมรัฐบาลด้วยซ้ำไป ถ้าเกิดกรณีว่าพลเอกประวิตรนั้นซึ่งที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยจะแสดงความใกล้ชิดสนิทสนมคบหากับ พรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆโดยเฉพาะกับคุณทักษิณชินวัตรไม่ต้องพูดถึงนายกเศรษฐาซึ่งบอกว่าไม่ได้ไปมีปฏิสัมพันธ์ใดๆกับบิ๊กป้อม แต่ว่าคุณทักษิณกับบิ๊กป้อมนั้นก็ดูเหมือนจะมีความชัดเจนว่า ไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ ในคำพูดที่ออกมาในที่สาธารณะ คุณทักษิณเองพูดว่า ก็คนในป่านั่นแหละที่เป็นคนที่สร้างปัญหาพูดถึงสี่สิบสวเก่าที่ส่งเรื่องไปให้กับกกต.เกี่ยวกับ ศาลรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับกรณี คุณเศรษฐา ดังนั้นชัดเจนว่า พรรคพลังประชารัฐภายใต้การนำของ บิ๊กป้อมนั้นกำลังมีปัญหา แล้วก็มีความเป็นไปได้ว่ากลุ่มสสพลังประชารัฐที่อยู่ปีกเดียวกันกับคุณธรรมนัสนั้นอาจจะแยกตัวออกมา จะด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งก็ตามแต่ยังอยู่กับพรรคร่วมรัฐบาล ถ้าหาก ความ ระหองระแหงในพรรคนั้นระเบิดขึ้นมาจริง แล้วถ้าหากกลุ่มก้อนบางสสบางกลุ่มในพลังประชารัฐที่เป็นปีก ยังจงรักภักดีต่อบิ๊กป้อมไม่มาร่วมด้วย อาจจะถูกเขี่ยออกไปก็เป็นไปได้ครับมีการพูดถึงว่าประชาธิปัตย์ยี่สิบกว่าเสียงก็อาจจะเข้ามาเสียบ เพื่อเป็นพรรคร่วมรัฐบาลให้มีเสียงสามร้อยสิบสี่บวกลบอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นไปได้ แต่ในกรณีนั้นนี่แหละก็คือว่านายกสำรองตอนแรกก็มีการเอ่ยชื่อบิ๊กป้อมก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกนายกสำรอง คุณอนุทินนั้นตอบคำถามนักข่าวมาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา ว่าไม่ถึงเวลาไม่พูด และเป็นพรรคอันดับสองก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะคิด และทุกอย่างก็ยังเป็นไปด้วยดี ฟังคำตอบและดูลีลาท่าทางคุณอนุทินก็รู้ว่า คุณอนุทินรอดูจังหวะ การเมืองทุก ย่างก้าว ว่าควรจะวางตัวอย่างไร และในสถานะปัจจุบันพรรคภูมิใจไทยก็มีอำนาจต่อรองที่สูงสูงถึงขั้นที่ว่าคุณทักษิณและคุณเศรษฐา จำเป็นต้อง ยอมอ่อนข้อในนโยบายบางเรื่องด้วยซ้ำไป เรื่องกัญชาเป็นตัวอย่างที่ดี ดังนั้นคำว่านายกสำรองตอนนี้ก็เลยมีชื่อคุณแพทองธารคุณอนุทิน และถ้ามองข้ามพลเอกประวิตรซึ่งอาจจะกำลังถูกกดดันโดยทั้งคนในพรรคเองกลุ่มของคุณธรรมนัส กับทางคุณทักษิณที่มีความรู้ สึกไม่ค่อยจะสอดคล้องต้องกันนักกับบิ๊กป้อม ก็จะมองข้ามไปว่าถ้าไม่ใช่คุณแพทองธาร ไม่ใช่คุณอนุทินไม่ใช่บิ๊กป้อมเนี่ยแคนดิเดตอีกคนหนึ่งในพรรคร่วมรัฐบาลก็คือคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ คุณพีรพันธ์อาจจะไม่เคยพูดถึงโอกาสของตัวเองที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะว่าเป็นพรรคที่มีที่นั่งสามสิบกว่าที่นั่งแต่ต้องไม่ลืมนะครับว่าการก่อตั้งพรรครวมไทยสร้างชาตินั้นมาจากบิ๊กตู่ พลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งขณะนี้เป็นองคมนตรีแล้วก็จะไม่สามารถเกี่ยวโยงกับการเมืองได้ แต่ นอกเหนือจากการเมืองแล้วก็ยังมี เบื้องหลังการเมืองคือกลุ่มทุนที่สนับสนุนทั้ง พลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติซึ่งเดิมที่อาจจะเป็นกลุ่มก้อนก้อนเดียวกันก็ได้ที่สนับสนุนทั้งสองฝ่ายเพราะมีสองปออยู่ แต่ว่าเมื่อเหตุการณ์ผ่านไป และมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่ากลุ่มไหนมีอำนาจต่อรองทางการเมืองมากกว่ากันกลุ่มทุนก็ปรับตัว ก็จะ ขยับ สนับสนุนตรงนี้มากขึ้นตรงนั้นน้อยลง ก็มีความเป็นไปได้ที่ว่านโยบายสำคัญสำคัญที่กลุ่มทุนต้องการเห็นว่าเป็นไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งโดยการประสานกับฝ่ายการเมืองนั้นก็อาจจะยังต้องส่งเสริม พรรครวมไทยสร้างชาติที่มีคุณพีรพันธ์ดูแลนโยบายพลังงานเป็นหลักเนี่ยที่จะอยู่ในภาพใหญ่ตลอดเวลา ดังนั้นคำว่านายกสำรองจึงเริ่มจะมีการมองเห็นความสำคัญมากยิ่งขึ้น แต่ว่าหลุดจากคุณเศรษฐาแล้วจะเป็นใคร อยู่ที่อำนาจต่อรอง อยู่ที่ความพร้อมในพรรคเพื่อไทยเองว่าคุณอุ๊งอิ๊งนั้นพร้อมจะขึ้นมาหรือไม่ ถ้าคุณทักษิณคิดว่ายังไงยังไงคุณอนุทินก็ช่วยพรรคอยู่แล้วและไม่จำเป็นต้องเป็นนายกแล้วคุณอนุทินก็ไม่ได้แสดงความกระตือรือร้นอย่างเปิดเผยนะครับ ส่วนเวลาคุยกันเองเป็นออปชั่นทางเลือกหนึ่งสองอย่างไรเป็นพี่เลี้ยงถ้าหากคุณอุ๊งอิ๊งขึ้นมาคุณอนุทินจะเป็นพี่เลี้ยงอย่างไร นั่นก็เป็นข้อตกลงที่อาจจะเป็นหนึ่งในความเข้าใจไม่ถึงกับเรียกปฏิญญาไม่ถึงกับเรียกข้อตกลงเขาใหญ่ หรือ ข้อตกลงพูแมน อะไรก็ตามแต่ จะเป็นความมองตา ก็รู้กันว่า ขั้นตอนกระบวนการควรจะเป็นอย่างไรหัวใจก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นคุณทักษิณ คุณอนุทิน คุณพีรพันธ์ คุณธรรมนัส ก็ยังต้องการให้รัฐบาลนี้อยู่ไปก่อนเพราะไม่มีใครอยากจะแยกออกมาไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายค้านในพรรคร่วมรัฐบาลชุดนี้แล้วก็ไม่มีใครอยากจะมีการเลือกตั้งใหม่ แล้ววันที่เจ็ดสิงหาจะเป็นอีกหนึ่งจังหวะที่จะทำให้พรรคร่วมรัฐบาลนั้นมาปรับยุทธศาสตร์กันอีกครั้ง ถ้าหากพรรคก้าวไกลถูกยุบ และมีการแตกกระสานซ่านเซ็นของพรรคสสพรรคก้าวไกลจำนวนหนึ่งก็นี่แหละครับ มีการปล่อยข่าวแล้ว ที่คุณไผ่ลิกให้สัมภาษณ์กับรายการ คุณหมาแก่ช่องเก้าเมื่อเช้านี้ว่าไม่ใช่สี่สิบคนนะสสพลังประชารัฐมีห้าสิบคน ห้าสิบคนนี่อีกสิบคนมาจากไหนอีกสิบคนไม่ใช่มาจากพรรคร่วมรัฐบาลก็แล้วกัน ถ้าไม่ใช่มาจากพรรคร่วมรัฐบาลจะมาจากไหนล่ะครับ มันก็มีสองพรรคเท่านั้นที่อยู่ฝ่ายค้านอาจจะเป็นพรรคเล็กไทยสร้างไทยก็ กระจายตัวกันไปแล้ว ก็อยู่ที่ก้าวไกลหรือประชาธิปัตย์ซึ่งไม่ได้อยู่ในพรรคร่วมรัฐบาล พรรคก้าวไกลก็พยายามจะบอกว่ายังไม่มองไปข้างหน้า รอจังหวะจากโคน ที่จะบอกว่าทุกอย่าง เรายังไม่พูดถึงการถูกยุบพรรค เพราะว่าก้าวไกลยังต้องการ เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เล็กๆว่าโอกาสจะรอดก็ยังพอมีถึงแม้จะริบหรี่ก็ตาม แต่เป็นไปได้ว่าจะมีสสก้าวไกลจำนวนหนึ่งหากพรรคก้าวไกลถูกยุบก็อาจจะขยับไปอยู่พรรคอื่นซึ่งก็ได้รับการเชิญชวน จากพรรค พลังประชารัฐ พรรคภูมิใจไทยอย่างไม่เป็นทางการ การสับเปลี่ยนหลังวันที่เจ็ด สิงหานี้จะมีความหมายและก็จะทำให้ยุทธศาสตร์คำว่านายกสำรองจะมีความชัดเจนขึ้น พรรคก้าวไกลก็อาจจะเปลี่ยนชื่อแล้วก็ชัดเจนด้วยว่าถ้าถูกยุบก็จะมีการเปลี่ยนเป็นชื่อใหม่และจะอาจจะมีพลังมากขึ้น ฉะนั้นกลุ่มก้อนที่เป็นพรรครวมร่วมรัฐบาลจึงต้องปรับแนวคิดวิธีคิดของตัวเองพอสมควร ว่าถึงจุดนั้นถ้าก้าวไกลเหมือนกับจะได้กระแสจากการถูกยุบพรรค หรือไม่ถูกยุบพรรคก็จะมีกระแสมากขึ้นเนี่ยรอดถ้าก้าวไกลรอดก็อาจจะกระแสพุ่งเลยก็ได้ หรือถูกยุบก็จะพุ่งขึ้นมากกว่าถูกยุบอีกก็ได้ ไม่ถูกยุบก็ได้ดังนั้นนี่ คือ ปัจจัย มิติของการที่ต้องพิจารณาคำว่านายกสำรองจากนี้ไป แต่ที่แน่ๆคือ คุณอนุทินนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นนายก แต่เป็นนายกสำรองตลอดไป พูดถึงใครควรจะเป็นเบอร์สอง รออยู่ก็จะเป็นคุณอนุทินและบางทีสำหรับการเมืองแบบแบบนี้ การไม่เป็นนายกการเป็น นายกสำรองตลอดกาลอาจจะมีอำนาจต่อรองที่สูงกว่าด้วยซ้ำไป เพราะว่าเป็นเบอร์หนึ่งในช่วงที่เศรษฐกิจแย่ๆในช่วงที่ประชาชนมีสิทธิ์มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์หนัก ผ่านโซเชียลมีเดียอย่างนี้ การเป็นนายกรัฐมนตรีไม่สนุก และยิ่งถ้าหากไม่มีมาตรการที่จะแก้วิกฤตเศรษฐกิจ หรือตอบคำถามประชาชนได้เนี่ย เป็นเบอร์สองและก็เน้นนโยบายบางเรื่องที่หาเสียงได้ดีกว่าสำหรับการเลือกตั้งครั้งต่อไปจะดีกว่าการเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วสุ่มเสี่ยงกับการทั้งต้องบริหารราชการแผ่นดินและต้องหาเสียงพร้อมๆกันต้องบริหารทั้งพรรคและต้องบริหารทั้งรัฐบาลนี่เป็นเรื่องที่ไม่สนุก ดังนั้นนี่คำว่านายกสำรองจึงกลายเป็นประเด็นร้อน ขึ้นมา อาจจะเป็นเพียงการโยนหินถามทาง แต่ก็หนีไม่พ้นครับว่าคนต้องถามถึงว่ามีแผนสำรองอย่างไร เพื่อไทยต้องมีแผนสำรอง และการที่คุณทักษิณเดิมจะขอไปดูไบถึงวันที่สิบหกนั้นเนี่ยก็สะท้อนอะไรบางอย่างว่าคุณทักษิณอาจจะกำลังคิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องแผนสำรองก็ได้ แต่ทำไมต้องไปเอง นัดบุคคลสำคัญสำคัญแค่ไหน ต้องไปหาหมอจริงๆหรือ หมอไทยไม่เก่งพอหรือ หรือมีวาระซ่อนเร้นอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้ แต่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแน่นอนต้องเป็นเรื่องที่โยงใยกับเรื่องการบ้านการเมืองเพราะว่าเรื่องส่วนตัว โทรศัพท์คุยกันได้ซูมคุยกันได้ถ้าเป็นธุรกิจก็ไม่จำเป็นที่คุณทักษิณต้องบินออกไปนอกประเทศเลยแม้แต่น้อย แต่นั้นมันต้องมีอะไรที่ ไม่ปกติ มีอะไรที่อยู่นอกเหนือภาพที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ นั่นแหละครับ มันถึงทำให้การเมืองไทยเดือนสิงหาคมเนี่ยมันร้อนระอุขึ้นมาแล้วมันทำให้เราต้องมานั่งคิดจริงๆว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องติดตาม เราต้องติดตามทุกฝีก้าวจากนี้ไปจนถึงวันที่เจ็ดและก่อนวันที่เจ็ดด้วยครับเราจะเห็นความเคลื่อนไหวต่างๆใต้ดินบนดินเหนือฟ้าใต้ดินต่างๆนานาก็จะเกิดขึ้นอย่างที่ การเมืองไทย มักจะ เจอกับ สัญลักษณ์การเมืองที่ไม่ปรากฏ ไม่มีอะไรเป็นทางการ แต่ขณะเดียวกันก็มีอะไรที่เป็นทางการสิ่งที่เป็นทางการไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นเสมอไปสิ่งที่ไม่เป็นทางการนะครับที่จะนำไปสู่หลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นจริงๆและบางที เราอาจจะมองข้ามเพราะเรามองว่ามันไม่มีใครพูดถึงนี่เรื่องนี้แต่ความจริงก็คือ อะไรๆที่เกิดขึ้นอย่างที่ไม่เป็นทางการเราคาดไม่ถึง มันจะเกิดขึ้น เพราะว่าจากนี้ไปเราเข้าสู่โหมดการเมืองในเดือนสิงหา